สวัสดีจากมั่วมั่ว channel จากประเทศอินเดีย วันนี้ EP นี้ก็คือ EP แห่งการกินสตรีทฟู้ด แต่ก่อนจะกินสตรีทฟู้ดเราต้องไปกิน ข้าวเช้าก่อน ที่ อีกบ้านหนึ่ง บ้านญาตินะ ดูว่าเขาจะมีอะไรให้กินวันนี้ ยังไม่ได้กินอาหารตั้งแต่เช้าเลย เพราะวันนี้ตื่นสาย เมื่อคืนจบ งานตี 2โอเค คนอินเดียก็ตามที่บอกว่าเขาจะอยู่บ้านจะเป็นชั้นๆนะ ชั้นใครชั้นมันจะไม่ค่อยแบบ อพาร์ตเมนต์มีแต่น้อย ส่วนมากจะคือแบบเป็นตึกหนึ่งตึก บนตึกก็จะแบบหนึ่งชั้นเต็มเป็นของบ้านใครบ้านมัน อันเนี้ยซึ่งไอลงมาเนี่ยชั้น2เนี่ยก็คือของอีกบ้านหนึ่ง ชั้น3ก็อีกบ้านหนึ่งชั้น4บ้านไอ ไม่ใช่บ้านไอบ้านญาติ บ้านน้องนะ โอเค เดี๋ยวไปโผล่ที่บ้านมันแล้ว นี่ก็จะคือว่า ฝนตก ซึ่งทุกคนแฮปปี้นะที่ฝนตก เพราะว่ามัน ร้อนตอนเนี้ย บางวันก็ 42 45 ฝนตกก็ จะทำให้เย็นขึ้นสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวก็ อบอ้าวเหมือนเดิม ถึงละ เดินขึ้นชั้นบนสุดอีก อันนี้ก็จะเป็นวิวจากบ้านนะ เนี่ยมันจะเป็นตึกหมดเลยเห็นไหม แล้วเหตุผลที่ทุกคนเอาบ้านบนเพราะว่า มันมีที่ตากผ้า นี่ก็คือสนาม คืออินเดียเขาจะมีแบบ สนามเดินเล่นแบบ หลายๆจุดนะ เขาเรียกปาร์ค โอเค เราไปหาอะไรกินขึ้นไปไม่มีอะไรกินยกเว้นมาม่าผัด ซึ่งมาม่าผัดคือมันคือของไทยไง เรากินเยอะละบ่อยละ คนอินเดียเขาไม่ค่อยได้กิน เขาเลยชอบมาม่า เดี๋ยวไปหาอะไรกินข้างนอกดีกว่า ไป อันนี้ไอก็ กำลังไปเติมน้ำมันนะ ซึ่งถ้าใครขับรถที่อินเดียเนี่ย เขาจะไม่มีนะไฟลงไฟเลี้ยว เลี้ยวหมดเลยคือต้องระวังกันเอง แล้วก็ต้องบีบแตร คนข้ามถนนก็ไม่ค่อยมองรถ เดี๋ยวไปถึงปั๊มน้ำมันก่อน ใครที่ว่าแบบขับมอเตอร์ไซค์เก่งๆในเมืองไทย มาขับเมืองเดลีดู ชน 5 นาทีแรกชนไอยังชนเลย ต่อให้ไอขับ รถทางไกลได้นะ ชนที่นี่ขับไม่มีเลน เนี่ยเห็นไหมมันมีแค่3เลนอะ แต่ทุกคนดูดิ ยืนกันเป็นแบบ8เลนอะไรอย่างเงี้ย ที่นี่มีแค่95แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ น้ำมัน
हवा कहाँ से भरता है?
ฮะ हवा भरना। ตอนนี้ก็นั่งกันต่อ เอ้ย ดูนี่เห็นไหม บอกเลยว่าไฟดงไฟแดง เป็นแค่สี จริง ที่นี่เป็นแค่สี เขาชนกันมันไม่มีปัญหาอะไรนะ ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินเสียงไอป่ะแต่ตอนนี้ ฝนเริ่มแรงละ ที่ปั๊มน้ำมันเมื่อกี้ที่ไอเห็นอะคือแบบ มันไม่มีเลน คือมันไม่มีคิวเว้ย มันไม่มีคิว คือถ้าแบบคนคือแบบถ้าคนข้างหน้าว่างแล้วคนข้างหลังมาก่อนคือมาปั๊บเสียบเลย
5 रुपए है।
เห็นไหม คือ คนขับไอยังผ่าเลยไฟแดงอ่ะ โอ้ คนขับไอยังผ่านเลยไฟแดง แล้วการข้ามนะ คือ ถ้าใจไม่นิ่งข้ามไม่ได้ นะนะ สภาพตอนนี้ เวลานั่งหลังมอเตอร์ไซค์ใครก็คือแบบ กลัวอยู่ แต่ตอนนี้ไปเติมน้ำมันละเดี๋ยวไป หาอะไรกิน นะ โอเคไปโผล่ที่ร้านเลยดีกว่า ก็ถึงร้านแล้ว กำลัง สั่งเป็นผัดไทย มันคล้ายๆผัดไทย ไอจะโชว์ ว่ามันคืออะไรมันเขาเรียกว่าจอมิน มันคือเส้นผัดเหมือนผัดหมี่ แต่เส้นเหมือนสปาเกตตี้ โอเคเดี๋ยวอาหารมาเดี๋ยว โชว์ให้ดูอันนี้ให้ดูบรรยากาศร้านก่อน โอเค มันจะเป็นเส้นแบบเนี้ย คล้ายๆหมี่ผัด มันชื่อว่าจอมิน special มันคืออารมณ์หมี่ผัด หมี่กรอบผัด จะแบบ พริกไทยดำเยอะๆ ร้านนี้มันจะเป็นร้านเจมันก็เลยจะไม่มีแบบไก่อะไรเงี้ย ถ้าแบบคนไทยที่มาอินเดียต้องดูหน่อยว่า จะกินร้านเจหรือร้านไก่ ถ้าเขียวๆอ่ะร้านเจ มันจะมีสัญลักษณ์เป็น เนี่ยอันเนี้ยคือก้อนนมนะที่นี่เรียกว่าปานีร์ อันนี้คือใส่แทนไก่ มันคือก้อนนม รสชาติก็ตามที่บอกมันจะแบบเผ็ดพริกไทยดำแล้วมันจะเผ็ดแบบเผ็ดมากๆนะ แต่ ร้านสะอาดนะทุกคน ที่อินเดียมีร้านสะอาดด้วย บรรยากาศ โอเค เดี๋ยวคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูว่าไปกินอะไรต่อ แล้วก็นี่นะคือเวลาเราสั่งบิลอ่ะเขาก็จะให้อันเนี้ยซึ่งมันกินแล้วมันจะทำให้ย่อยและอีกอย่างถ้ามาอินเดีย ต้องดูด้วยว่า อาหารที่สั่งคุณสั่ง full หรือ half คือเต็มหรือครึ่งนะ เพราะว่าถ้าครึ่งเนี่ยไอกับน้องไอคือ สั่งครึ่ง จอมินครึ่งซึ่งมันแค่130ใช่ป่ะ130รูปีนะคือแค่60 บาทแล้วอิ่ม โอเค อิ่มละกินโค้กเรียบร้อย ไปกันต่อ เดี๋ยวไปดูว่า เราไปกินอะไร ร้านที่เรามากินนี่ ร้านนี้ ร้านชื่อราเจนโดซา เป็นร้านเซาท์อินเดียนะแต่ว่ามีจอมินขายจอมินนี่มันจะเป็นอาหาร จีน แบบออกแนวจีนแต่มันคืออินเดียนั่นแหละ โอเค เดี๋ยว เดินกลับบ้านพักท้อง โอเคตอนนี้เราก็เดินมากินติ่มซำทอดนี่จะให้ดูร้าน โอเคสั่งเรียบร้อยละติ่มซำทอดกับนึ่ง ครึ่งๆ เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะคือติ่มซำไส้ไก่ ขอเลย
गर्मी लग रही है। खाओ।
ร้อน
अच्छा लोन है।
ร้อนนะ
क्यों? फूक मार के खाओ ना।
गर्मी है।
No, he is doing vlogging. Review दे, खाने के रिव्यू दे।
दे रहे हैं।
गर्मी है।
गर्मी।
อร่อยมันเหมือนเกี๊ยวซ่าบ้านเราอะ
ना।
อันนี้ก็จะเป็น ซอสเผ็ด ร้อนร้อน
ร้อน
ร้อน
ร้อน ร้อนเยอะ
अब पूरा दिखाएंगे तो तब ब्लेम ना करेंगे।
ฮะ ขายอ่ะเมทิน
खाओ वीर जी।
इतना गर्म है।
รสชาติมันเหมือนเกี๊ยวซ่าแต่ว่ามันจะมีแบบผักกาดเยอะๆสับๆอ่ะสับกับไก่เดี๋ยวรอแบบนึ่งเดี๋ยวโชว์แบบนึ่งโอเคเดี๋ยวขอกินก่อน
आओ, वो भी नहीं।
อันนี้ก็แบบนึ่งเมทินไตรกัน
क्या वो कर रहे हैं?
कर कर ट्राई कर। मैं इतने नहीं खाऊंगा, गला खराब हो जाएगा।
อามันเดีย
ओ जो गला खराब हो।
गर्म है भाई।
ไอจะชอบแบบทอดมากกว่านึ่งมันไม่ใช่แนว
जंगल बनाया हुआ है ऊपर, देखो।
Aman, how is it?
Very tasty bro and very hot.
Very hot.
Famous हो जाओगे दुबई में, डालेगा ना vlog.
हाँ भाई।
बहुत गर्म है।
Come guys, have some momos here in Moti Nagar, New Delhi.
200 पर प्लेट।
<laughs> ये कितने का प्लेट है?
हम तो थोड़ा कमाएंगे।
पता नहीं,
100।
200 का थोड़ी है।
हम तो 200 में बेचेंगे।
पागल है।
तो बताइए, अब मैं तू बेचेगा ना।
नहीं, मेन्यू में देखना।
120,
120,
150 ऐसी।
ऐसे ही है, 100 110 रुपये।
120, 60 บาท ถูกมาก 12 ชิ้น
तू कहाँ? Which one is more tasty, Eddie? The fried one or the steamed one?
The fried one.
The fried one?
मैं दोनों ही टेस्टी लगे।
That means you were hungry.
ร้านชื่อ Chinese Flavor เผ็ดมาก อยากบอกว่าร้านสะอาดในอินเดียมี คือต้องรู้ว่าร้านไหนสะอาดอย่างเช่นร้านเนี้ย แบบเนี้ย คือเขาใส่ถุงมือเขามีความสะอาดอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงเรื่องไฮจีน
Let's go, bro.
โอเค เดี๋ยวไปต่อ หลังจากกินเผ็ดก็มากินไอติมเนี่ยร้าน
भैया
อันนี้อาจ จะ
ये थोड़ी ड्राई है, इसके ऊपर थोड़ा ये वाला डाल सकते हो ऐसे?
มันอาจจะไม่ไฮจีนมากนะ แต่ว่ามันอร่อย
आइए जैसे डाला है अभी।
รสชาติที่ได้มันจะเป็นนมใส่แอลมอนด์ केसर होता है ना इसमें
हाँ केसर होता है। केसर नहीं होता, क्या होता है भैया इसमें?
saffron
कस्टर्ड होता है। केसर, केसर, केसर।
I ไม่รู้ว่าในภาษาไทยมันเรียกอะไรนะ แต่มัน saffron ในภาษาอังกฤษ หอมๆ อร่อย แล้วมันแค่ถูกมันถูกมาก 20 รูปี ประมาณ 8 บาท ไม้หนึ่ง โอเค เดี๋ยวขึ้นบ้านละ ลงมากิน2อย่างแล้วเดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยวหาเรื่องพาอะไรไปหาอะไรกินอีก แต่ตอนนี้ขอเข้าบ้านกินข้าวที่บ้าน ให้ต้องกินข้าว คือต้องกินอะไรไฮจีนนะ เพื่อแบบให้ลำไส้มันปรับ ถ้าแบบมาแล้วสตรีทเลย ท้องเสีย อันนี้การันตี ถ้าเป็นไปได้ก็คือ คนไทยอ่ะ ลองไปกินอาหารอินเดียที่ประเทศไทยก่อน ถ้าไม่ลองกินอ่ะ มันก็ มีสิทธิ์ท้องเสียได้ เพราะเรื่องไฮจีนอ่ะมันมีปัญหาจริงเว้ย แต่มันไม่ใช่ขนาดที่แบบ ยูทูบเบอร์หรืออะไรอ่ะ อินฟลูเอนเซอร์แม่งโชว์ ไม่ใช่ ไป คือถ้าเป็นไปได้อะ ลองทำลำไส้ปรับก่อน ไม่งั้นอะ แม่งจะมีปัญหา แต่มันมีนะ อาหาร คือสตรีทฟู้ดอินเดีย ถ้าใครอยากมา ขอโทษนะมันมืดนิดนึง ถ้าใครอยากมานะ มันมีของสะอาดมี แต่ต้องหา อย่างที่ให้ไปโชว์อะ ร้านทุกร้านที่โชว์อยู่ตอนนี้ ไฮจีนหมด แค่ร้านไอติมอะ มันอาจจะแบบสกปรกนิดนึง แต่มันไม่ได้ขนาดนั้น โอเค เดี๋ยวตอนนี้ขอกินข้าวที่บ้านก่อน วันนี้อาจจะกินแบบแกงไทย Good morning ครับทุกคน สำหรับเช้าวันใหม่ วันนี้ อาจจะได้ไปเที่ยว ภาค ไม่ได้ภาคอื่น มันแบบ มันเหมือนกรุงเทพอะ แบบจากสุขุมวิทเราก็ไป ฝั่งธนอะไรใช่ไหม วันนี้ก็จากที่ไออยู่ก็โมตี้นาเกอร์ เขาเรียกโมตี้นาเกอร์นะ เอาไออาจจะได้ไปโรจอรี่การ์เด้น หรืออาจจะไปที่อื่นด้วย เดี๋ยวมาดู โอเค เราก็ถึงละ วันนี้มาแวะกินโรตี ยัดไส้ มันฝรั่ง ไปเดี๋ยวไปโชว์ มาที่ Rajouri Garden นะ ตอนที่บอกตอนเช้าอะว่าจะมาที่นี่ เดี๋ยวไปดูกัน
อันนี้ก็คือปูรี่โชเล่นะครับที่เราสั่งมากินกัน มันก็คือแบบแป้งปูรี่ แล้วก็โชเล่ก็คือแกงถั่ว อันนี้ก็คือลัสซี่นะครับทุกคนมันคือนมโยเกิร์ตนะครับที่เขาเอามาปั่นกัน รสชาติของมันก็จะเป็น creamy creamy นัวๆหวานๆเลย เอาไว้กินกับปูรี่หรือโรตีอาลูนะครับ
ลัสซี่
อันนี้ก็คือร้านที่เรามากินกัน
โอเค หลังจากที่กินอิ่มที่ร้านเปรมดีฮัทนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ห้าง มากับลูกพี่นะครับ ลูกพี่จะพามาเดินห้าง ห้างอยู่ที่ Rajouri Garden ห้างชื่อ The Pacific Mall มันก็เหมือนบ้านเราแหละ อันนี้เป็นบรรยากาศกลางคืนแถวบ้าน ตอนนี้ทุกคนก็กำลังเดินไปอีกย่านหนึ่งที่เขาเรียกว่าปรีตัมปูรานะ ข้างหน้าเราก็จะเป็นเมโทร ก็คือรถ BTS นั่นแหละ BTS บ้านเรา ไป เดี๋ยวไปเรียกรถสำล้อก่อน ไปลุยกัน
เราก็มาถึงกันแล้วนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นตลาดสดอินเดียนะครับ เขาเปิดแค่ตอนกลางคืน
โอเค หลังจากที่เรามาปิตัมปูระมาหาน้องชายปู่นะ ตอนนี้เราก็อากาศร้อนเดี๋ยวกลับละ ก็แวะกินไอติมก่อน นี่ไอติม शुरू करो।อันนี้นะมันคือวานิลา มันเป็นของยี่ห้อ Mother Dairy มันเป็นยี่ห้อโปรดของไอ เนี่ยอันเนี้ย แค่10 รูปี ประมาณ5 บาท นี่ มันเป็นรสนม อร่อย โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ ถึงที่บ้านแล้ว กำลังเดินขึ้น ก็ประมาณนี้วันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปไหนติดตามได้ โอเค Good night บ๊ายบาย
Good morning ทุกคน อันนี้ก็คืออาหารมื้อเช้านะครับ ก็คืออาลูโรตีนะครับ ก็คือแป้งที่มีแป้งโรตีที่มีไส้เป็นมันฝรั่งกับหัวหอมนะครับ นี่เดี๋ยวไอจะตัดให้ทุกคนดู มันอร่อยมากที่อินเดียคือกินกันทุกบ้าน ตอนเช้ามื้อเช้าเลย
ทุกคน เจอกันอีกแล้ว วันนี้มีภารกิจหนึ่งภารกิจที่ต้องไปตามหารองเท้าแตะอันนี้ มันเน่ามากละ แล้วก็ภารกิจในวันนี้คือไปตามหาที่ปีที่แล้วไอซื้อ ใช่ไหม แล้วตอนนี้คือต้องตามหา มันถูกมาก มันแค่ 90 บาท แล้วมันนุ่ม โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่า วันนี้เราจะได้ไหมของ ไปดูกัน รองเท้าแตะที่ไอจะไปซื้อนะ มันอยู่ที่กาโรบาร์กนะ มันเป็นย่าน แบบช้อปปิ้งอะแบบ local โอเค เดี๋ยวไอจะพาไป ดูกัน นี่ตอนนี้เราก็เรียกรถตุกๆวันนี้ฝนตก ตกเสร็จก็เนี่ย ดูดิ เหงื่อท่วมเลย ขนาดไอใส่แบบเสื้อบางๆนะ แม่งเหงื่อท่วมเลย โอเค เดี๋ยวมาดูกัน วันนี้ นั่งตุกๆไปคาโรบาร์ เราก็ได้แล้วนะ ตุกๆ 100 รูปี โอเค ถึงกาโรบาร์เป็นที่เรียบร้อยละ ตอนนี้ก็กำลัง เดินเข้าตลาด บรรยากาศก็ประมาณนี้ ที่นี่เวลาเดินคือต้องเดินดูรถนะ ดูรถ รถไม่ดูเรา
ตลาดเขาไม่ให้ถ่ายกันนะครับทุกคนก็เลยเก็บภาพได้แค่นี้
หลังจากที่หารองเท้าแตะเจอแล้ว ซื้อมาแล้วโคตรเหนื่อย ถ้าใครมาอินเดียเดือน 6เอาง่ายๆนะ อย่ามาอินเดียเดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 ถ้าเดือนพวกนี้มา เตรียมตัวตาย เตรียมตัวตุยเลยตุย โคตรร้อน และยิ่งช่วงเนี้ยคือมันเกิดเหตุการณ์แบบร้อนทั้งโลกอ่ะ โอ้ยโคตรร้อนเลย แล้วแบบ เหนื่อย คอไอแบบไม่ได้ แล้วมันปวดท้องอ่ะ มันเหนื่อย เข้าใจปะ โอเค ยังไงก็ ภารกิจสำเร็จ โอ้ย ถ้าแบบถ่ายมันไม่ค่อยดีคือ ไอสู้ไม่ไหวละ อยากกลับประเทศละ อยากกลับไทยละ เหนื่อย เหนื่อยมาก โอ้ย เหนื่อยแบบ โอ้ย เหนื่อย
อันนี้ก็คือบรรยากาศตอนเย็นแถวบ้านนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะ ก็คือสนาม มันไม่ใช่เป็นสนามอ่ะ มันคือแบบพื้นที่ว่าง ซึ่งเขามาเล่นกีฬาชื่อคริกเก็ตนะครับ เนี่ยทุกคนจะเห็นได้
สวัสดีครับทุกคน วันนี้วันสุดท้ายละ เดี๋ยวจะพาไปกินปานิปุรี ก่อนขึ้นเครื่อง เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงไอก็ เรียกรถละ แล้วก็ไป airport กัน โอ้ย โอเค วันนี้วันสุดท้าย ไป เราไปกินปานิปุรีของโปรด แล้วเดี๋ยวไอจะโชว์ให้ดูว่ามันมีร้านสะอาด गोलगप्पे है ना, पकड़ना।
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านปานีปุรีแล้วนะครับทุกคน
कह रहे हैं कि भाई आ जाओ। โอเค ก็นี่คือทริปอินเดียของไอ
आया तो बहुत बड़ा आदमी नहीं है,
ก็ ถ้าใครชอบก็
हस्ती तो नहीं आया कोई, पर बात।
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ subscribe ช่องมั่ว มั่ว channel ด้วย โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบาย